แนวไหน แนวไหน
สวยไหมอาจารย์ สวยระดับเบอร์ต้นๆของสาวน้อยเลยนะ นี่
ใช่เขาสวยที่สุดเขาสวยที่สุดตรงที่เขาตอนที่เขาอยู่คนเดียว
เขาสวยเขาสวยยอมรับ
นับมาโหลดผู้ติดตามเบิร์ดวงนี่ผู้ใดงามก็หนูกันละกันละเพราะว่าเบิร์ดวงผู้ติดตามมีแต่ผู้
สวยแล้ว สวยแล้ว สวยสวยแล้วก็ติ๊งต้องด้วย
ไม่เขามีอารมณ์ขันแล้วก็มีอารมณ์
คุณครูคะ
ไปมา
คุณครูคะ
มีอารมณ์
คุณครูคะเขาเอาอีกแล้วค่ะเขาเอาอีกแล้วค่ะ
อะไรลูก
เราตั้งใจว่าวันนี้มันคริสต์มาสใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะมันคิดกันมาก
เขาต้องใส่หมวกสีแดงหรือไม่ก็ติดกิ๊บสีแดงแน่เลยค่ะ
ใช่แล้วเขาใส่สีอะไร
เขาไม่ติดเลยค่ะครู
เป็นไปได้ยังไงวะ
คุณครูเบิ้งสิ ครูไปเบิ้ง
อุ้ยทำนี่เป็นไปได้ยังไงวะก็คือออกมาเร็วจังเลยวะ ทำไมวันนี้ออกมาเร็วจังเลย โอ้ยวันนี้เขาไม่ติด เขาใส่ผมสีชมพู
แล้ว เขาบังคับว่านำเพลงไง
อุ้ยทำไมที่หลัง
อ๋อเขาจะแต่งอันนั้นอะไรหนูใช่อ่ะ
มาหลายเขาหลายเล่แต่ลูกมาหลายเปียหลายอย่างเนี่ย
ผู้ใด
มาบังคับคุณ
ได้ แล้วพอเพลง
เอาได้ไหมพ่ออุ้ยแต่ว่าวันนี้เขา ติดที่ตาเผลออยู่เห็นไหมเขาติดไว้ข้างตา
แค่อะไรล่ะแค่ที่ไหนล่ะ
ศรีสะเกษ แดนปราสาทขอม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทุกๆเมื่อครับทีมงานก็จะมาอยู่ประมาณนี้ ผู้ไปแพงเงินกับห้องก็เข้ามาพี่น้องครับวันละ เป็นไงได้เต็มบาทไหมวันนี้บาทโตอาญะอยู่ตัวนี้ไหม นี่ วันนี้ได้ห่อขนมมาพร้อมดิ
ให้ฟังกันเนาะ
เข้ามาแล้ว2 บาทเลยพี่น้อง2 บาทแล้ว
อุ้ยใส่กางเกงในหมด
มึงก็บอกว่าจะกูอยู่อนุบาลศูนย์เล็กๆเนาะ
เหยียบ
ใจหอดแป๊บเปิด
อีกแซมของว่าทางบีบไปได้เต็มประบาท โอ้เอาพอได้อยู่ พอได้หมานอยู่ จิลำ ที่ลูกๆครับ ทยอยเข้ามาทีละคนละคนหมานว่าบ่นี่ โอ้ของพระเอกอังเปาได้หลายบัดนี้มื้อนี้
งามขึ้นบักหลายเลย เนี่ย ไปนำ งานหลาย งานเขาก็เลย คนไทยคนละเอียด
เดี๋ยวพ่อว่า
สาว
เห็นว่า
พรุ่งนี้เปิดเพลงแล้วขอให้1 ชั่วโมงหนึ่งมาแรงนะคะ นาแบบ ก็ให้เอาเห็นแต่เบิ่งเนี่ย1 ชั่วโมงหนึ่งมาแรง
เบิ่งตะอองเจ้าของใน MV พี่น้องตะออนเจ้าของใน MV วันตรงนี้นะครับปล่อย9 โมงเช้า เพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนท้องแม่นน้อง
เพิ่นรีเบิ่ง MV เพิ่นบ่ได้เห็นก้อนหมู่นี่ เพิ่นรีเบิ่ง MV เพิ่น เห็นบ่นาแบบ อุ๋งอิงสวยขึ้นกว่าทุกๆเพลงทีนี้ จริงรอดูพรุ่งนี้9 โมงเช้าเนี่ย คืองามแก่บัดนะเห็นเจ้าของคืองามแก่บัดนะ ดูนะ
อื่นเด้อนะครับ9 โมงเช้านะครับ
สะออนเจ้าของพี่น้อง
1 ชั่วโมงหนึ่งมาแรง เห็นว่าอย่าบอก
เบิ่ง MV มื้ออื่นครับพรุ่งนี้เช้า
หนึ่งวันหนึ่งมาแรกเขาเห็นมาแล้ว
เช้าครับเช้า
ฮะ
9 โมงเช้าครับ เขายืนที่มันบ้านนอก ปังปังมันมันลูกมันมัน สวัสดีค่ะป้าด
คือบ่บอกโดนลมหนาวคือบ่
มันไม่ได้เกลือกับน้ำปลาจักหน่อยหนึ่งแล้วเลยปะ
โอ๊ยมันเป็นแบบโอ๊ย
<laughs> มันคือใส่มันคือท้องเก่าเดี๋ยว
ฮะ
มันคือท้องเก่ามนต์รักลูกทุ่ง
ต้องกาวติชุดกระสมดอกไม้กระสมแมทกันบ่
เออมนต์รักลูก มันต้องใส่ ย้อยลงมาดิจะหน่อย เออ
มันต้องผมบอบเด้
แมนเพราะกระทรวงนี่เลย
แม่นบ่
แต่มันต้องมี
แล้วก็เฮ็ดม่วนๆแม่นบ่บ่
ใช่มน
ก็ว่าไปอีก
อีท้องกาว อีท้องกาว
สวัสดีค่ะ
เออ
ต้องเก่า ว่าแม่นกวาวเด้
อีท้องกาวบอกบักข้าว
กาว
มนต์รักลูกทุ่ง โอ้ยซอยโอ้ยกอง ไปแล้วพี่น้องลูกสาวกำลังจะขึ้นเรียบแล้ว อ่ะแล้วเจอกันหน้าเวทีพี่น้องครับกินไว้สำหรับผมไม่ชิมไหนกินสบายดีพี่น้อง